สัทธารมณ์เนี่ยมีสองความหมายนะครับรูปใดที่เปล่งออกมาได้ นะครับฉะนั้นรูปนั้นชื่อว่าสัทธะได้แก่เสียงทั้งหลายที่เปล่งออกมา ในความหมายนี้เนี่ยมุ่งหมายเสียงที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตนะครับในส่วนของวจนะถะนี้เนี่ยรูปใดเปล่ง ออกมาได้ รูปใดก็คือเสียงนั่นแหละเสียงที่เปล่งออกมาได้ รูปนั้นชื่อว่าสัทธะ นะครับถ้าเสียงที่ไม่ได้เปล่งออกมาเกิดจากการตีไปตามตัวเป็นต้นเนี่ย เสียงนั้นเกิดจากสมุฏฐานอื่นไม่ไม่ได้เกิดจากจิตนะครับก็คือเกิดจากอุตุ เสียงมีสองสมุฏฐานนะเดี๋ยวเราเรียนกัน คำว่าสมุฏฐานก็คือเหตุที่ทำให้เกิดเสียง นะในสมุฏฐานที่เราจะเรียนเรื่องรูปเนี่ยจะมี สี่สมุฏฐานก็คือกรรมจิตอุตุและอาหาร ส่วนของเสียงเนี่ยให้เราจำไว้ก่อนว่ามีสองสมุฏฐานที่ทำให้เสียงเกิดก็คือหนึ่งจิต สองก็คืออุตุ นะอุตุคือความเย็นความร้อนนะหรือว่าการที่เราเอามือไปตี นะลักษณะเสียงที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากอุตุนะครับไม่ได้อาศัยจิตเกิดขึ้นรูปใดย่อมถึงสภาพ ทำให้โสตวิญญาณรู้ได้ฉะนั้น รูปนั้นชื่อว่าสัทธะ ในความหมายนี้มุ่งหมายทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตที่เปล่งออกมาและไม่ได้เปล่งออกมาทั้งหมดก็คือรวมทั้งสองสมุฏฐานก็คือจิตและอุตุนะครับในวจนะที่สอง ขณะที่โสตวิญญาณได้ยินเสียงเป็นปรมัตถ์หรือบัญญัติ จิตได้ยิน ขณะนั้นเนี่ยต้องเป็น ปรมัตถ์นะครับดังนั้นหมายความว่าขณะที่ได้ยินเสียงเนี่ยเป็นปรมัตถ์ยังไม่รู้เนื้อความ และยังไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรขณะโสตวิญญาณ นะครับขณะที่เรารู้แล้วว่าเนื้อความเป็นอย่างไรเป็นเสียงอะไรเนี่ยตรงนั้นเนี่ยก็คือ เลยโสตวิญญาณไปแล้วเป็นความคิดทางใจ เรางงไหมครับเห็นมายากลไหม คือเราคิดว่าเราได้ยินเสียงแต่จริงๆแล้วเราคิดในธรรมารมณ์ เราไม่ได้ยินสัทธารมณ์เราคิดในธรรมารมณ์ ให้จำไว้นะครับเมื่อไหร่ที่สติปัฏฐานยังไม่เกิด เราจะไม่สามารถที่จะรู้รูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์โผฏฐัพพารมณ์ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าด้วยความเร็วของจิตที่ลัดนิ้วมือเดียวเกิดแสนโกฏขณะ จึงทำให้ ปัญจทวารวิถีที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็มีสภาพธรรมของโลภะชวนะที่เข้าไปคือสมุทัยสัจจะ จึงทำให้เราไม่เห็นสภาพธรรมที่เป็นปิยรูปสาตรูป คนที่เข้าไป เป็นเอาปิยรูปสารูปเป็นอารมณ์ก็คือตัณหา นั้นพอเลยมาแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็น ลักษณะของบัญญัติ ขณะที่เรารู้บัญญัติเนี่ยเราก็จะรู้ได้ในลักษณะ บัญญัติที่เป็นนิมิตอนุพยัญชนะโดยส่วนมาก เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าสันฐานรูปร่างหรือชื่อ เราสนใจไหมอย่างที่เคยบอกเมื่อวาน เวลาเราเห็นอะไรปุ๊บเนี่ยบางทีเราไม่ต้องคิดถึงชื่อ สิ่งที่เราเห็นมานานแล้ว เราจะเห็นว่าสิ่งนั้นสวยหรือไม่สวยเสียงก็คือ เสียงเพราะหรือเสียงไม่เพราะแล้วก็ปรุงแต่งไป มากมายนอกจาก ความหมายของเนื้อความนั้นนะเราปรุงแต่งไปอย่างอื่นอีกนะครับ ส่วนในทางหูเนี่ย จะมีความแตกต่างกันนิดนึงเราจะขึ้นไปเรียนในปริเฉทที่สี่ ผมถามว่าถ้าเผื่อว่าทางตาเนี่ย เวลาที่เราเห็น บัญญัติแรกเนี่ยเราจะเห็นสันฐานหรือเราจะเห็นชื่อก่อน รูปเนี่ย คิดว่า ตามวิถีปกติที่มันควรจะเกิดขึ้นเนี่ยเขาควรจะรวบรวมสันฐานก่อนหรือรวบรวมชื่อก่อน ต้องสันฐานก่อนแล้วมาชื่อ ลองคิดถึงหูนะ ลองคิดถึงหูว่าหูเนี่ยพอเป็นสัทธารมณ์ปุ๊บเขาจะเอาสันฐานก็คือความหมายก่อนหรือเขาจะเอาชื่อก่อน
ความหมาย
เขาเอาอะไรก่อนทางหู
ชื่อ
เอาความหมายก่อนไหม เวลาที่เราได้ยินเสียงปุ๊บเนี่ย เราจะได้ยิน ว่าเสียงอะไรก่อนหรือความหมายจะมาก่อน
เสียงอะไร
เสียงอะไรก่อน เสียงอะไรก่อนดังนั้นหมายความว่าทวารหูเป็นทวารเดียว ที่ไม่เหมือนทวารอื่น ก็คือทางตาเนี่ยต้องเห็นสันฐานก่อนแล้วถึงจะรู้ว่าสันฐานนั้นเรียกว่าฟุตบอลเรียกว่าโต๊ะ แต่ถ้าเป็นทางหูปุ๊บเสียงที่เราได้ยินปุ๊บจะกลายเป็น เสียงอะไร หลังจากนั้นถึงจะค่อยๆได้ยินความหมายหรือว่าลักษณะของรายละเอียดของเสียงที่เป็นอัตถบัญญัติเราจะได้ยินสัทธบัญญัติก่อนดังนั้นหูเนี่ยจึงยากมาก หมายความว่าเราจะใกล้กับกิเลสมากเลยก็คือหมายความว่าพอได้ยินชื่อปุ๊บสัญญามาเต็มเลย ยังไม่ทันอะไรแล้วก็คือสัทธบัญญัติก็เกิดขึ้นแล้วว่าเป็นเสียงอะไรนะครับ อ่านั้นเรามาดูต่อ ดังนั้นก็คือขณะได้ยินเสียงเสียงเป็นปรมัตถ์ยังไม่รู้เนื้อความและไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรเรียกว่าโสตทวารวิถีเกิดทางหูเท่านั้นเมื่อรู้ความหมายว่าเป็นเสียงอะไรไม่ชื่อว่าได้ยินเสียงนะครับแต่เรียกว่าคิดเพราะว่าเกิดขึ้นทางใจเป็นธรรมารมณ์ นะไม่ใช่สัทธารมณ์แต่หลังจากนั้นก็ปรุงแต่งเป็นเรื่องราวต่างๆการได้ยินเกิดขึ้นเพียงขณะสั้นๆแล้วดับไป ที่เหลือเป็นเพียงความคิดในเสียงนั้นๆนะครับดังนั้นเนี่ยถามว่าเป็นไงมั่งเอ่ยเรามีความรู้หน่อยหนึ่ง เราไม่ได้รู้รูปารมณ์ไม่ได้รู้เสียงรู้กลิ่นเลย เราคิดแต่เรื่องเหล่านั้นนะเราปรุงแต่งเรื่องเหล่านั้นอยู่นะครับ เสียงเนี่ยเกิดได้สองสมุฏฐานที่บอกไปแล้วว่าจิตตสมุฏฐานและอุตุสมุฏฐานเสียงที่เปล่งออกมานั้นเกิดจากจิตนะครับเสียงที่เราเปล่งออกมาได้นี่เกิดจากจิต นอกจากนั้นเสียงเกิดจากอุตุเช่นเสียงรถเสียงเรือเสียงฟ้าร้องหรือเสียงการตบมือเป็นต้นนะนะอันนั้นเป็นเรื่องของตัว ที่ไม่ได้เกิดวจีวิญญัตเสียงที่พูดออกมานะครับ นั้นเสียงเนี่ยเกิดเป็นบางครั้งคราวนะครับ ที่บอกว่าเสียงเกิดได้หรือเกิดอยู่ เสียงเกิดอยู่หรือเกิดได้ เกิดอยู่คือเกิดตลอดเวลาใช่ไหม แสดงว่าเกิดได้ก็คือเกิดเป็นบางครั้งคราว เกิดได้เฉพาะที่หรือเกิดได้ทั่วไปในร่างกายเสียง เกิดได้ทั่วไป เพราะว่าเสียงที่เกิด รูปที่เกิดได้เฉพาะที่มีรูปเดียวคือ ใครจำได้ รูปที่เกิดได้แล้วเกิดเฉพาะที่มีรูปเดียวคือ ก็คือวิญญัตน่ะก็คือวจีวิญญัตเนี่ยเกิดได้แค่รูปเดียวก็คือที่ปาก นึกออกไหมครับ แล้วเกิดเป็นบางครั้งด้วย แต่ถ้าเกิดเสียงเนี่ยถามว่าเกิดได้ทั่วร่างกายไหม แต่ว่าเกิดเป็นบางครั้งคราวนะครับ ดังนั้นเนี่ย จึงเรียกว่าเกิดได้นะครับ เพราะไม่ได้เกิดตลอดเวลา ถ้าถามว่าเสียงเสียงอาศัยอะไรเกิด ก็ตอบว่าเสียงอาศัยมหาภูตรูปเกิด ทำไมเสียงถึงเกิดได้ เพราะเกิดกระบวนการอะไรเอ่ย ก็บอกว่าถ้าไม่มีมหาภูตรูปแล้วเนี่ยเสียงก็เกิดไม่ได้ เสียงอยู่ในอวินิโพครูปไหม ไม่ใช่ไหมครับ ก็แสดงให้รู้ว่าเสียงนั้นไม่ได้อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการที่เสียงจะเกิดขึ้นได้เนี่ยต้องอาศัย การกระทบกันของ อวินิโพครูปหรือมหาภูตรูปกระทบกันเสียงจึงเกิดขึ้น นะครับ ให้ให้เรานึกไว้แบบนี้ นั้นเมื่อไหร่ที่ลมกับลมกระทบกันมีเสียงไหม มี ลมในนั้นก็เป็นอวินิโพครูปแหละพอลมกระทบกันเราบางทีเราได้ยินเสียงลมพัดแล้วเราจะได้ยินเสียงนะครับ ดังนั้นเสียงเนี่ยไม่มีชื่อไม่มีความหมาย เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางหูเท่านั้น ดังนั้นสิ่งที่เราได้ยินอยู่เนี่ยเราไม่ได้ยินเราไม่ได้ได้ยินเสียงที่ปรากฏทางหูเราคิด เราคิดในเสียงนั้น ก็คือเราคิดในธรรมารมณ์ คือพูดง่ายๆว่าปัญจทวารวิถีเนี่ยถ้าเราไม่เจริญสติปัฏฐาน ความเร็วของจิตเราสติสัมปชัญญะจะขึ้นไปไม่ถึง ปัญจทวารวิถีคนที่เข้าไปก็คือการไปรวบรวมก็คือตัณหา ที่เรียกว่าสมุทัยสัจจะ ก็คือหมายความว่าในโลภะชวนะแรกๆตรงนั้นแหละที่เข้าไป เข้าไปหาอารมณ์นั้นที่เรียกว่าปิยรูปสาตรูปหมายความว่าไม่ว่าอารมณ์จะดีหรือไม่ดีนะขณะที่เกิดขึ้นใหม่ๆปุ๊บเนี่ย ตัณหาจะเข้าไปก่อน พอหลังจากนั้นมีการยึดอุปาทานจึงทำให้เกิด ลักษณะของกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่อบัญญัติ เหล่านั้นเกิดอภิชฌาและโทมนัสหรือเกิดกุศลก็ได้จากการที่มีตัณหาและอุปาทานดังนั้นตัณหาและอุปาทานเนี่ยเราจึงไม่เห็นเพราะอะไรเอ่ย เขาเร็วมากและเป็นอุปนิสัยจากความไม่รู้ สิ่งที่เราเห็นก็คือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่อนิมิตอนุพยัญชนะ เห็นความน่ากลัวไหมครับว่า เรารู้เราเอ่อเขาเรียกอะไรเอ่ยเราจับหรือเราสนใจแต่นิมิตอนุพยัญชนะ และโดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอารมณ์ของอภิชฌาและโทมนัส สติสัมปชัญญะหรือกุศลเนี่ยเกิดในนิมิตอนุพยัญชนะไม่มาก ต้องอาศัยศรัทธา ที่ฟังว่าอะไรคือบุญคือบาป พอเราเห็นปุ๊บเป็นนิมิตอนุพยัญชนะก็จริงสวยแต่กุศลเกิดขึ้น อย่างที่ผมบอกเรื่องเจดีย์ นะครับบางคนมองเจดีย์เนี่ยเป็นกุศลเลยแต่ เจดีย์นั้นเป็นนิมิตอนุพยัญชนะไหม เราเคยมองเจดีย์ว่าเป็นรูปร่างอย่างไร หรืออันนี้คือชื่อเจดีย์อะไรแบบนี้ไหม ไม่ก็คือเราปรุงแต่งไปอนุพยัญชนะเยอะแยะมากมายว่าสีสวยมีทองประดับมีเอ่ออะไรอะเจดีย์ทรงนี้อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็คิดถึง เก็บพระธาตุอะไรนะเกศาธาตุหรืออธิธาตุอะไรแบบนี้นั้นก็คือเรื่องนี้เป็นการเขาเรียกอะไรนิมิตและอนุพยัญชนะเนี่ยจะเกิดขึ้นหมดแม้กระทั่งสันฐานกับชื่อเนี่ยมันใกล้มากแต่เราไม่สนใจ วิถีจิตเราเลยไปสู่นิมิตและอนุพยัญชนะนะครับดังนั้นขอให้รู้ว่า เสียงที่เกิดขึ้นเนี่ยเราไม่ทัน ทางปัญจทวารวิถีเรามาทันทางมโนทวารนั่นคือคิดในธรรมารมณ์ที่เป็นบัญญัติ เป็นบัญญัติธรรมารมณ์นะครับ อ่าเรามาดูลักษณะของสัทธารมณ์ มีการกระทบกับโสตประสาทเป็นลักษณะอันนี้เรารู้แล้วแล้วก็เป็นอารมณ์ให้กับโสตวิญญาณเป็นกิจหน้าที่เลยนะครับ แล้วอาการปรากฏก็คือการรับรู้หรือการได้ยินของโสตวิญญาณนั่นแหละเป็นอาการปรากฏ ของกิจหน้าที่ที่เป็นอารมณ์ให้กับโสตวิญญาณเหตุใกล้ก็เหมือนกันว่ามีมหาภูตรูปทั้งสี่ เป็นเหตุใกล้ให้ สัทธารมณ์เกิดการกระทบกันของอวินิโพครูป รูปที่เล็กที่สุดจึงทำให้เกิดเสียงเกิดขึ้นนะครับ เรามาดูว่าการได้ยินจะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยอุบัติเหตุสี่อย่างให้ทุกคน ดูบนกระดานแล้วพูดเลยครับอุบัติเหตุสี่อย่างหนึ่งต้องมีหู ต้องมีหูดีสองต้องมี อย่างอย่างครับต้องมี ต้องมีเสียงใช่ไหมครับต้องมี ช่องว่างถ้าไม่มีช่องว่างเสียงเกิดไม่ได้เพราะว่าถ้าเผื่อว่า อวิอวินิโพครูปแปดเป็นพืชไปหมดเลยนะกระทบก็ไม่ได้ช่องก็ไม่มีเสียงก็ไม่เกิด นะครับดังนั้นหมายความว่าอาศัยช่องว่างและสี่อาศัย มนสิการโสตวิญญาณจึงเกิดนี่เราเอาลักษณะเหตุที่ทำให้โสตวิญญาณเกิดขึ้นนะครับ สี่อย่างนะครับ